ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้รอด อานิสงส์ของศีล อาตมาภาพได้นำนิทานเรื่องหนึ่ง มานำเสนอให้คุณโยมได้รับฟังก่อนนอน ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภอุบาสกผู้มีศรัทธาคนหนึ่ง ที่สามารถเดินทางข้ามแม่น้ำอาจิรวดีไปฟังธรรม ได้ด้วยอำนาจคุณของศีล ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ในวันหนึ่ง มีอุบาสกคนหนึ่งซึ่งเป็นพระโสดาบัน ได้โดยสารเรือไปค้าขายต่างเมือง กับช่างตัดผมคนหนึ่ง ก่อนออกเดินทาง ภรรยาของช่างช่างตัดผม ได้ฝากให้อุบาสกช่วยดูแลสามีของตน พร้อมกับสั่งว่า ท่านเจ้าคะ ขอท่านได้ช่วยดูแลสามีดิฉันด้วยนะคะ สุขทุกข์ของสามี ดิฉันขอมอบให้เป็นภาระของท่านก็แล้วกัน เรือออกเดินทางไปได้เจ็ดวัน ก็เจอพายุกระหน่ำจนเรืออับปางลง กับทะเลราวกับเรือไททานิกล่ม ชายทั้งสองได้เกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่งลอยคอจนมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง ด้วยความหิวของนายช่างตัดผม ได้ฆ่านกปิ้งกินและชวนอุบาสกกินด้วยกัน แต่อุบาสกไม่กินเพราะคิดว่า สถานการณ์เช่นนี้ มีแต่พระรัตนตรัยเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งเราได้ จึงนั่งรำลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่ ขณะนั้น พญานาคผู้บนเกาะนั้นได้เนรมิตร่างเป็นเรือลำใหญ่ มีเทวดาประจำทะเลเป็นต้นเรือ บรรทุกทรัพย์สินเงินทองเต็มลำ มีเสากระโดงทำด้วยแก้วมณีสีอินทนิล ใบเรือทำด้วยทองเชือกทำด้วยเงิน แล่นมาที่เกาะนั้นพร้อมประกาศว่า มีใครอยากจะไปด้วยไหม อุบาสกร้องตอบว่า ข้าพเจ้าจะไปด้วย นายต้นเรือพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านขึ้นมาเถอะครับ อุบาสกจึงชวนนายช่างตัดผมขึ้นเรือไปด้วยกัน แต่นายต้นเรือร้องห้ามไว้ว่า ขึ้นมาได้ เฉพาะท่านคนเดียวเท่านั้น อีกคนหนึ่งขึ้นไม่ได้ อุบาสกถามว่า ทำไมล่ะท่าน นายต้นเรือตอบว่า เพราะคนนั้นไม่มีศีล จึงรับไปด้วยไม่ได้ เรือลำนี้รับเฉพาะคนมีศีลเท่านั้น อุบาสกพูดว่า เอาเถอะ ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอแบ่งให้ส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลให้แก่เขาก็แล้วกัน นายช่างตัดผมก็รับคำอนุโมทนาในบุญกุศลว่า ข้าพเจ้าขออนุโมทนา เทวดาจึงนำชายทั้งสองขึ้นเรือไป ส่งจนถึงฝั่ง พร้อมมอบทรัพย์สมบัติให้อีกด้วย แล้วกล่าวให้โอวาทเป็นคาถาว่า ดูเถิด นี่แหละผลของศรัทธาศีล และจาคะ พญานาคแปลงตนเป็นเรือนำอุบาสกผู้มีศรัทธา บุคคลไปคบหาบุคคลพึงคบหาสัตบุรุษเท่านั้น พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะการอยู่ร่วมกับสัตบุรุษนายช่างตัดผม จึงถึงความสวัสดี เมื่อกล่าวจบก็พาพญานาคกลับมา ยังวิมานตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีศีลตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ท้ายสุดก็ขออนุโมทนา ให้คุณโยมมีอายุวรรณะสุขะพละ อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรี พละมีแรงแกร่งพลังเทิน เจริญพร